โอ้ยตรงนี้เป็นถ้ำนะผู้ชมเนี่ยเป็นถ้ำแล้วก็จะเป็นที่พักนะนี่เห็นไหมเนี่ยเป็นที่พักเนี่ยผมให้ดูเลยนะปกติไม่มีใคร ดูนี่ นะเดี๋ยวออกทางนี้เลยฮะออกได้ป่ะโอ้อยู่นี่ว้าวเหมือนออกจากถ้ำมาเลยข้างในข้างในเป็นที่พักของสงฆ์ด้วยเป็นที่พัก นี่โอ้โหมีพ่อปู่อยู่ตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมมีน้ำตกโอ้โหบรรยากาศดีมากนะที่นี่นะ นี่ผมไม่ได้เชียร์นะผมพูดเรื่องจริงบรรยากาศเขาทำมาดีนะ โอ้โหสาธุสาธุ อันนี้พ่อปู่ศรีสุโธนะพ่อปู่ศรีสุโธกาย แปลงเป็นมนุษย์ กลายแปลงเป็นมนุษย์หน้าหนุ่มเขาเรียกว่าหน้าหนุ่มก็ว่าได้ท่านผู้ชม หน้าทรงเนี้ยหน้าโบราณหน้าหนุ่มนะผู้ชมนะเขาเรียกว่ามีคาถาประจำตัวท่านอยู่แล้วท่านจะไปไหว้ที่คำชะโนดท่านจะมาไหว้ที่นี่เจอคาถาก็มีให้ท่านไหว้นี่ ต้องตั้งนะโมสามจบนะ กายะวาจาจิตตังอาหันวันทานาคาธิบดีศรีสุโธเนี่ยเอาแค่นี้พอนะท่านผู้ชมนี่ก็ถือว่าเป็นพ่อปู่องค์หนึ่งที่กลาย ร่างเป็นหนุ่ม เออนะเรียกอย่างนี้แล้วเขาสร้างเป็นหน้าผาให้ด้วยปกติท่านอยู่ถ้ำหรือวังบาดาลเป็นอย่างนี้แหละผมเคยไปวังบาดาลท่านมา เออจริงๆนะครับนี่นี่เรื่องจริงท่านผู้ชมนะนี่คือบรรยากาศนะที่ วัดท่าไม้นะครับเขตอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะมาเที่ยวมากราบมาไหว้ได้ครับท่านเจ้าคุณหลวงพ่ออุเทนนะครับที่อยู่ที่นี่นะท่านเป็นเจ้าวาดดูแลนะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปข้างหน้าอีกนะผู้ชมนะติดตามแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาอะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์อืมโอ้โหใครจะอยู่จะตายก็คือเขาองค์เดียวเท่านั้นจะอยู่ จะตายจะไม่ตายก็คือองค์นี้นะครับติดตามตอนต่อไปครับ อ้าวเล่นน้ำ